อุ้ยอร่อย อุ้ยนี่
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับใบเฟิร์นอีกแล้วนะคะเย้ ในวันนี้นะคะเราก็มาพบกันอีกหลังจากที่เฟิร์นอะหายไปนานมากนะทุกคนแต่ในวันนี้เราว่างแล้วนะมาดูกันนะคะว่าวันนี้เฟิร์นจะไปที่ไหนอีกขอแอบบอกนิดนึงนะว่าเฟิร์นไม่ได้ไปไกลจากกรุงเทพสักเท่าไหร่เลยนะคะโอ้เรานั่งตรงนี้ไม่ได้แล้วนะทุกคนไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็ได้มาถึงหาดลับกันแล้ว ตรงนี้นะคะจะมีทั้ง อาหารที่เป็นอาหารทะเลสดนะคะไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกนะคะหรือว่าหอยนะคะสดๆเลยแล้วก็มีหอยหลายหลายๆอย่างด้วยนะทุกคนอยู่ที่หาดลับนี่ค่ะบริเวณด้านหลังเฟิร์นนี่เลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าที่ตลาดหาดลับลับหรือเปล่า <laughs> เพราะว่าเดินเข้ามาเมื่อกี้รถเยอะมากแต่ว่ารถเยอะเขาจะมีแบบว่าอาจจะมาเที่ยวแบบว่านั่งเล่นเพราะมันมีที่นั่งเล่นด้านในเนาะแล้วก็ตรงนี้ถ้าเดินเข้ามานะคะฝั่งขวาจะเป็นหาดของโรงแรมอะค่ะทุกคนสำหรับแบบให้ผู้เช่าที่เขามาพักอาศัยที่โรงแรมอะค่ะได้มาทำกิจกรรมกันนะคะแล้วก็ด้านซ้ายนะคะจะเป็นหาดลับนะที่โด่งดังในโลกโซเชียลนะทุกคนเราจะมาดูกันว่าจะสดจริงไหมนะคะแล้วก็สดขนาดไหนเดี๋ยวเราจะไปลองชิมปลาหมึกสดกันนะรวมถึงหอยด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงค่ะไปดูกันเลยตามมาค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
คนคนดังนะเนี่ยช่องไหนก็มีเขาหนูต้องถ่ายนะ
เขามาถ่ายแล้วอยู่ที่นี่ไม่ติดกระบ้าแล้ว
<laughs> อันนี้คุณป้าขายอะไรบ้างคะ
อ๋อขายพวกนี้เลยค่ะขายของที่เราหาได้ติดอวนปูมาเนี่ยจ้ะ
อ๋อ ติดอวนปูมาก็คือขึ้นเรือมาเหมือนกันใช่ไหมคะ หอยอะไรคะเนี่ย
เป็นกระจงโดงค่ะ
มันคือหอยใช่ไหมคะ
เนี่ยหอยกระจงโดงอ่าแบบนี้ ไปไหนอะป้าเอามาให้นะ ป้าหรือพี่ไม่รู้เอาแต่สะดวก
หอยพี่
เออ
พี่ก็ได้ค่ะ
อ่า
อ๋อตัวนี้
เออใช่ปูมาแต่
หอยกระจงดงรสชาติมันเป็นยังไงอะคะ ต้องลองชิมใช่ไหม
อ่าได้
อันนี้ขายยังไงคะเนี่ย
ชุดละร้อยจ้ะจะถามป้า ถามพี่พี่ไม่รู้ว่า
มันก็จะมีความหนึบๆเหนียวๆหน่อยแน่เลย
ความอร่อยแล้วมีหนึบมีหวานหวานตรงที่เขาสดไม่เหนียวอ่ะ
อืมอ๋ออันนี้ก็คือเพิ่งขึ้นมาวันนี้เลยเหมือนกันโอเค
ใช่ ตกจะ จะจะจะเปิดไหมเดี๋ยว
ค่ะ เปิดได้เลยค่ะ
เออหนูจะได้ present เองว่าอ่ามันมันเป็นแบบนี้นะคะอะไรอย่างนี้ไง
กล่องละร้อย
อ่าเห็นไหมฟูนฟูนไปเลย
กลิ่นออกมาเลยอะ
อืม
กลิ่นหอยตีขึ้นมาเลย
ต้มใหม่ๆเลย ต้มตรงนี้เลย ต้มใหม่ๆเลย ขออนุญาตนะเดี๋ยวช่วย
เดี๋ยวลอง กินแบบยังไม่ใส่น้ำจิ้มก่อนนะ
ลอง เขาจะนุ่มๆหวานๆจะไม่เหนียว ก็จะมีความเหนียวหนึบอยู่อะความหนึบจะมี
อืม เราก็ไม่มีกลิ่นคาวเลยอะ
ไม่มีอ่ะไม่มีของทะเล
ด้วยความแบบจะสดมันเป็นกลิ่นกลิ่นหอยเนาะ
ถูกต้องใช่ของทะเลถ้ามันสดมันจะไม่คาวมันจะไม่เหม็นมันมันไม่สด
อุ้ยอร่อยอุ้ยอร่อยอะ
เออ เราก็จะคิดคอร์สบวก
เอานี่เลยของกล่อง
packaging บวกสลัดนู่นนี่นั่นให้มันได้หนึ่งร้อยพอดีลูกค้าไม่ต้องกลัวขาดทุนค่ะ
สุดยอด
เออประมาณนั้น
โอเคค่ะวิดีมากเลยอะ แต่อร่อยกินแบบกินแบบนี้ก็คือมันมีความหนึบ
ปูนี่ก็เป็นปูสดแหละติดอวนปูมาเนี่ยเนี่ย
อืมราดน้ำจิ้มไปเลยเอานี่ค่ะ
ให้ลูกค้าได้ชิม ก็ก็จะประมาณนี้ค่ะ
หนูลองกวนหนีบหนีบให้หนูหน่อยนะแต่ว่ารสชาติดีเลยอ่ะ
อ๋อได้ได้ อ่า
เดี๋ยวหนูขออนุญาต ถังขยะ ไม่เป็นไรค่ะเอาวันนี้แหละกลับไป
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะนี่
ไม่เป็นไรค่ะใช้ไปแล้วเอาอันนี้ได้เลยโอเคหมึกอันนั้นมันเหมือนกันไหมคะ
อันนี้เป็นหมึกกล้วยใหญ่
หมึกกล้วยอันนี้ก็หมึกกล้วยช่วยใช่ไหมแต่มันตัวเล็ก
ใช่ครับ
อ๋อหมึกช็อตละห้าสิบวิราคาไม่แพงเลยอ่ะ
ห้าสิบอันนี้ตัวเจ็ดสิบ
มันมี burn burn แบบนั้น
หมึกน็อกจากนี้ขึ้นไปครับแล้วก็มา burn
อันนี้เหลือสี่ตัวสงสารน้องจังเลยอ่ะอยากกิน ถ้างั้นหนูเอาอันนี้ burn ได้ไหมคะเอาน้องหมดนี้เลยแต่ว่าเอาใส่ช็อตแบบสดให้หนูตัวหนึ่งที่เหลือ burn หมดเลย ค่ะกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาพี่เอาเอาสดก่อนเลยไหมกินสด
เจ็ดตัว เอาสดก่อนเลยก็ได้ค่ะ
หนึ่งนะคะ
อุ้ยหมึกกระเด้ง เราเอามาจากทะเลหรือว่าเรารับมาจากไหนคะพี่อ๋อไปตกมา
พี่คะพี่ถือ
มันดิ้น
กัดคอเลยพี่
อืม โดนตาปลาหมึกอ่ะ
อันนี้เบิร์นหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อืม
อร่อยไหม
อร่อยค่ะ มันหวานแล้วตัวไม่ใหญ่มากด้วยมันเคี้ยวง่าย อุ้ย หมดเลย ล้างมือได้ตรง ไปหาดลับลับที่ไม่ลับเลยนะ มันไม่ลับอีกต่อไปแล้วอะมีคนไปเที่ยวเยอะมากนะทุกคน ซึ่งมันดีกับพวกพี่ๆชาวประมงนะคะ ที่เขาทำค้าขายอยู่นั่นนะคะ ก็ดีใจกับพี่ๆเขาด้วย แล้วราคาที่นั่นนะคะ พี่ๆเขาขายไม่แพงเลยอย่างที่เฟิร์นทานตัวละแค่ สามสิบ บาทนะคะ ถ้าตัวใหญ่ก็จะมีไซส์ ห้าสิบ บาท แล้วก็มีไซส์ เจ็ดสิบ บาทนะทุกคนไปจนถึงไซส์ สองร้อย บาทเลย ความสดทั้งปลาหมึกทั้งหอยไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ทุกคนสดแน่นอนสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราเนี่ยตักกันขึ้นมาจากน้ำเลยนะคะ เพื่อที่จะเอาน้องเนี่ยไป ประกอบอาหารน้องอร่อยนะคะ ขอโทษค่ะ บรรยากาศหาดดีมาก เราเดินเข้าไปด้านในอีกนิดนึงก็จะเป็นวิวไว้ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็มีหาดลับสำหรับนั่งรับประทานอาหาร แล้วก็มีร้านอาหารด้านในนั้นนะคะ มาแวะเที่ยวกันได้นะทุกคนเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ในวันนี้ก็ถ้าใครชอบนะคะ เฟิร์นฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งๆให้เฟิร์นด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามในคลิปต่อไป เฟิร์นขอขอบคุณนะคะ คนที่กด subscribe เฟิร์นอยู่ขอบคุณที่กดไลค์ให้เฟิร์นนะ แล้วเจอกันใหม่นะคะทุกคนในวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, f everybody, just do your thing.
Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up, today's gonna be a good day.
Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up.